ครับอิดโรยหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวแกอิดโรยขึ้นมาแกไม่มีข้าวกินอะไรไง ดูว่าแก ไงครับ ลุงพันธุ์ไปเลยครับบีออสนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเนาะ ครับบีออสก็นั่งคอยแล้ว วันนี้นะครับทุกท่านนะครับ นี่ลุงพันธุ์นะอยู่ตรงนี้นะครับลุงพันธุ์ แกอยู่ตรงนี้ครับ ครับ ลุงพันธุ์แกอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ ก็ นี่ลุงพันธุ์นะครับ วันนี้เราได้เจอตัวลุงพันธุ์แล้วครับกับวีออสนะครับ ครับ นี่นะครับ
สั่งข้าวแล้ว
ครับผม นี่เดี๋ยวดูวีออสยังไงครับขออนุญาตนะครับ <laughs> ถ่าย ไม่ได้ถ่ายอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้เราได้เจอตัวลุงพันธุ์แล้วครับก็เขาบอกว่าลุงพันธุ์ได้หายสาบสูญไปหลายวันนะครับ <laughs> วันนี้เราก็มาทำการ
ว่าสั้นแม่
ค้นหาลุงพันธุ์ได้เจอแล้วครับว่าเขาบอกว่ามีบุคคลนิรนามได้หายสาบสูญไปเป็นคนตัวเล็กๆรูปร่างเหมือนลุงพันธุ์นะครับ วันนี้ก็ได้ตามมา เต่างอย แล้วก็เจอลุงพันธุ์พอดีเลยครับ วันนี้หมอหนุ่มก็ขอรายงานข่าวเด็ดเลยครับว่าเจอลุงพันธุ์แล้วก็วันนี้ก็มี FC ได้เลี้ยงข้าวลุงพันธุ์เพราะว่าลุงพันธุ์อาจจะอิดโรยนะครับ ก็เลี้ยง
นี่เอามากินก๋วยเตี๋ยว
วีออสอีกคนนะครับช่องวีออสกับช่องลุงพันธุ์ครับลุงพันธุ์ก็เป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญนะครับ
ที่ร้านอีกแล้ว
เอาต้นไม้มาปลูกเพื่อให้โลกเขียว
เครื่องผมเนี่ย
ครับผมให้มีออกซิเจนนะครับ ก็ขออนุญาตทุกท่านที่กินข้าวเลยครับมันอาจจะเสียงดังนะครับเพราะว่าต้องทำข่าวนะครับ ขอบพระคุณนะครับลุงพันธุ์ครับลุงพันธุ์นะครับ ได้มีชีวิตอยู่ครับเขาบอกว่าลุงพันธุ์ได้เสียชีวิตลงแล้ว แต่ไม่เสียครับวันนี้ได้เจอตัว
ว่าอย่าว่าสั้นดิ
กับคอมเมนต์มาคือยังมีชีวิตอยู่ครับขอบคุณครับ444ไลค์นะครับท่านนะครับ ครับผม ครับครับ
เอ้าเครื่องร้อน
ครับอย่าให้เขาสั่งครับเดี๋ยวเราสั่งทีหลังเนาะให้เขาสั่งกันก่อนนะครับ ลูกค้าครับ วันนี้ลูกค้าเต็มร้านแล้วครับร้านข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว รับทำข้าวกล่องเบอร์โทร 0980299691 ครับ น้ำดื่มฟรีนะครับ น้ำดื่มฟรีครับ ได้ข่าวว่าร้านข้าวมันไก่นี้ อร่อยแล้วก็ข้าวขาหมูอร่อยนะครับ แล้วก็ข้าวหมูแดงอร่อยนะครับ วันนี้หมอหนุ่มจะไปกินข้าวหมูแดงเพราะว่าหมอหนุ่มได้กินข้าวมันไก่ไปแล้วนะครับแล้วก็น้ำฟรีติดใจตรงน้ำฟรีด้วยครับ แล้วก็ ข้าวมันไก่อร่อยนะครับ วันนี้จะมาลองข้าวหมูแดงนะครับนี่เขามีห้องน้ำบริการนะครับ3ห้องอยู่ด้านข้างนะครับ ใครจะเดินเข้าบริการห้องน้ำก็เข้าด้านข้างข้างในเลยครับเนี่ยครับ ทางเข้าห้องน้ำครับเพราะว่าผมเคยเข้ามาแล้วครับ ด้านนี้นะครับ นี่เลยที่เข้าไปเดินประมาณสัก10 เมตรนะครับ20 เมตรแล้วประมาณนี้ครับ มันจะมีห้องน้ำอยู่3ห้องด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่จอดรถก็หาที่จอดตัวเองที่ด้านนี้นะครับ นะครับ ชื่อร้านว่า ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง ข้าวมันไก่ เบอร์โทรศัพท์แคปหน้าจอเลยครับ 0980299691 ครับผมช่องหมอหนุ่มกกอกนะครับ เชิญมารับกินรับชมรับบรรยากาศ อยู่ตรงเซเว่นอีเลฟเว่นตรงเต่างอยวงเวียนนะครับ อยู่ระหว่างโลตัสนะครับ จากโลตัสกับ เซเว่นอีเลฟเว่นเต่างอย มันเป็นวงเวียนมาเข้ามาในข้างในก็ประมาณสัก20 กว่าเมตรครับ20 กว่าเมตร ก็จะเจอร้านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไม่ขออนุญาตถ่ายคนนั่งกินนะครับ เดี๋ยวว่าเราต้องขออนุญาตเขาก่อนแล้วไปไกลๆเลยครับเดี๋ยวได้มองหน้าไม่ชัดว่าเขาคือใครใครครับ นี่นะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่เลยข้าวมันไก่มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับสุดยอดเลยครับ อร่อยครับ คนเต็มร้านเลยครับ คนเต็มร้านเลยครับ นี่ครับ นี่ห้องน้ำมาเข้าได้ด้านในครับ จอดรถข้างในก็มีจะจอดตรงไหนก็ตามสบายเลยครับ ท่าน นี่ด้านนี้เลยครับ นี่เลย นี่คือเซเว่นนะครับ ที่เต่างอยครับ นี่เลยครับเซเว่นที่เต่างอย อันนี้ก็คือโลตัสเล็ก ๆ นะครับ ตรงนู้นก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ มันจะเขียนป้ายตรงนี้ครับ ตรงนี้มีครับ แล้วก็ ตรงนู้นก็คือตลาดเต่างอยครับ ตลาดเต่างอยนะครับ ถ้าคุณมาตรงโค้งปุ๊บเลยมาหน่อย คุณจะเห็นตลาดเต่างอย แล้วก็เจอร้านข้าวขาหมู ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ เบอร์โทรศัพท์ 098 นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูโทรศัพท์ใกล้ๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับเบอร์โทรศัพท์ โอ้ 0980299691 รับทำข้าวกล่องเลยครับ รับทำข้าวกล่อง ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูแม่ค้าครับ แม่ค้าคนสวยครับ นี่นะครับ นี่ครับ ของผมเอาข้าวหมูแดงนะครับ ธรรมดานะครับ ข้าวหมูแดงมีใช่ไหมครับข้าวหมูแดงธรรมดาครับ นี่ครับ เขารับทำข้าวกล่องด้วยนะครับ เบอร์โทร 0980299691 ที่สกลนครนะครับ ตรงเต่างอยนะครับ นี่นะครับ นี่คือแม่ค้านะครับ ที่เราลงไลฟ์ไปเมื่อวานนะครับ ไปดังไปทั่วประเทศดังทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ลงดังไปทั่วสกลนครเลยนะครับ นี่แหละครับแม่ค้าสวยๆนี่ครับสวยๆ3คนเลยครับ อร่อยครับเราทำข้าวกล่องส่งนะตามที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ นี่ครับ คนเต็มร้านเลยครับ ผมจะให้ดูแบบลางๆนะครับ เพราะว่าผมขออนุญาตทุกคนนะขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ <laughs> เราจะสาดเร็วๆหน่อยครับ ไม่ให้เห็นแบบใครคือใครนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขากินข้าวกันนะครับเนี่ยสาดเร็วๆหน่อย โอเคครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ยครับคนเต็มร้านครับ เพราะว่าเขามีข้าวหมูแดงข้าวขาหมูข้าวมันไก่ครับ รับทำข้าวกล่องนะครับ ครับผมเนี่ยครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ รับทำข้าวกล่องนะครับ อีกทีครับแคปหน้าจอเลย 0980299691 ครับผม นี่ครับ ห้องน้ำมีบริการ3ห้องนะครับด้านในข้างในครับ นี่ครับด้านในเลย นี่ครับ ดู แม่ค้าครับ วันนี้คนเต็มร้านครับคนเต็มร้านนะครับ ตอนนี้คือไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดอยู่ช่องหมอหนุ่มกกอกนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา กินข้าวมันไก่นะครับ ครับ ครับผม นี่ครับแม่ค้าก็มาคอมเมนต์อยู่ครับช่วงนี้ครับ นี่ พี่พันธ์ก็อยู่ตรงนู้นครับพี่พันธ์เนาะ จอดรถด้านในแล้วครับ ก็ประมาณเดือนมกรานะครับหมอหนุ่มก็จะไปอังกฤษครับกลับไปอเมริกาไปอังกฤษไปอยู่ที่ลอนดอนกับอยู่ที่แบ็กกิงแฮมพอเดือน มกราอาจจะไปอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่วอชิงตันดีซีกับยูทาห์นะครับถ้า you come back to Thailand you're amazing to Thailand ถ้า you อะไรคือ you อะไร <laughs> พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยครับครับผม You call me 0892218281. You come back to Thailand. I'm missing Thailand. You come back me 0892218281. Okay, thank you very so much. กุลักกุลักพูดภาษาอังกฤษมากไหมครับเดี๋ยวเขาจะด่าผมว่ากระแดะภาษาอังกฤษนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ How are you? How long have you been Thailand? Okay, thank you very so much. Bye bye. พอแล้วครับข้ามหมวดภาษาไทยครับผม เดี๋ยวผมจะโดนด่ามากวันนี้ครับพูดภาษาหมวดภาษาอังกฤษครับผม ครับคุณทิพย์กอกๆนะครับหมอหนุ่มเงียบพาสปอร์ตไปทำมาครับ <laughs> ครับผมคุณสปริงครับเริ่มโมแล้วครับ <laughs> คุณครับหมอหนุ่มมองหน้ากล้องครับผม ก็ดูแม่ค้านี่ครับเดี๋ยวผมปิดแมสนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับอร่อยอร่อยครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ
เวอร์แล้วเวอร์แล้วเวอร์แล้วเธอ
ขออนุญาตใส่รองเท้าขึ้นหน่อยเนาะ ครับเพราะว่ามาถอดไม่ได้แล้ว โอ้โหนี่ครับสุดยอดสุดยอดแม่ค้าทำกับข้าว อ๋อตอนนี้เขาสั่งใส่กล่องใช่ไหม เราต้องรอกันต่อ <laughs> ร้านดังร้านดังครับร้านดัง ใครก็ได้จัดระเบียบน้องหมอหนุ่มหน่อยค่ะ เวอร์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 เห็นไหมครับข้าวกล่องอร่อยครับ นี่ครับมีถูกหลักอนามัยครับต้องปิดครับต้องปิดนะ นี่ครับ
พอแล้ว
โอ้ไม่พอครับเพราะว่าให้เยอะนะครับเห็นแล้วกล่องให้เยอะครับสุดยอดเลยครับ นี่ครับก็มีการช่วยเยอะๆนะครับ นี่ครับหน้าร้านก็ ดูสะอาดมากๆครับก็ใครจะมาเหมา ข้าวกล่องก็รับทำข้าวกล่องนะครับ 098029961 นะครับตอนนี้ออกไปทั่ว 72 ประเทศนะครับ ครับผม ทั้งหมด 72 ประเทศนะครับเพราะว่าผมมีเพื่อนเป็นฝรั่งทั่วโลกนะครับเพราะว่าผมอยู่ที่เกาะพะงันภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์ ผมเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่ภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์มีเพื่อนทั่วโลกนะครับเขาได้ดูหมอหนุ่มอยู่นะครับ แต่ว่ามีคนดูแค่86 คน 490 ไลค์ครับ <laughs> เพราะฝรั่งยังนอนอยู่นะครับ นี่นะครับโอเคครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เป็นคนที่ขอบคุณหลาย
นี่ดูวีออยกับลุงพันธ์ครับ
พี่สีมอยขอบคุณหลายครับคุณศรีกุล
ไลแมน ไลแม็ก ผลิตภัณฑ์ไลแม็กมากินอยู่ในรถ
นี่ครับ
กินข้าวห
พี่สุวรรณีนะครับ
ลังอาหารเราไม่
ใครต้องการผลิตภัณฑ์
สังน้อย
ไรแม็กนะครับ1 กล่อง950
ไลแม็ก
บาทพร้อมส่งในราคา950 บาทนะครับแล้วผมจะได้คอคอมมิชชั่น
นะครับพี่
แล้วก็2กล่องนะครับ 1,650 บาทก็พร้อมส่งนะครับแล้วก็3 กล่อง
ไลแม็กไลแม็กไลแม็ก
2,150 บาทพร้อมส่งนะครับไลแม็กของผู้พันนะครับผู้พันคือช่องนาชูชาแนลขอบคุณครับอันนี้ผมต้องเงียบนิดนึงครับเพราะว่ามีคนทานข้าวอยู่ครับผมต้องเกรงใจลูกค้าเขานิดนึงครับ
ขายของขายของ
ขอขอบคุณแล้วก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับกับก็ดูพี่พันธ์ครับ
ไม่
หมอหนุ่มขอลงไลฟ์ก่อนนะครับเพราะว่ากินข้าวแล้วก็เกรงใจ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
คนที่เขานั่งกินนะครับขอบพระคุณขอบคุณ ลูกค้าที่นั่งกินเดี๋ยวที่ผมขอเสียงดังนิดนึงเพราะว่าออก
ไลแม็ก
ขอบคุณหลายๆนะครับ
58 ประเทศนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
ไม่โปรเลยวะเนี่ยโปรโมชั่น โอ้คอมมิชชั่น1 กล่อง 3